การละครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางทุ่งนาในภาคกลางของไทย มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่าลุงศิลป์เขาอาศัยอยู่ตามลำพังในกระท่อมหลังเก่า ใต้ต้นไทรใหญ่ริมคลอง ใบหน้าเหี่ยวย่นแสดงถึงวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับปี แต่แววตาของเขายังเต็มไปด้วยความเมตตาและความสงบ ลุงศิลป์ไม่ร่ำรวย ไม่มีลูกหลาน ไม่มีข้าวของมากมาย แต่เขามีหัวใจที่เรียบง่ายและพอเพียง เขาเลี้ยงชีพโดยการนำเบ็ดไม้ไผ่ที่เขาทำเองไปตกปลาที่คลองทุกวัน ตื่นเช้ามาตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เดินเท้าเปล่าผ่านคันนาปากฮัมเพลงเบาๆ วันหนึ่งขณะที่ท้องฟ้าเป็นสีทองอ่อน ลุงศิลป์ก็เดินทางมาถึงท่าน้ำใต้ต้นไทร เสียงนกกระจิบร้องคลอเสียงลมเบาๆ เขานั่งลงบนแผ่นไม้เก่าๆ หย่อนเบ็ดลงคลอง พร้อมภาวนาในใจอย่างเงียบๆว่า ขอให้ข้าได้ปลาสักตัวหนึ่งเถอะ จะได้มีกับข้าวกินเย็นนี้ น้ำในคลองใสราวกระจก สะท้อนภาพท้องฟ้าและกิ่งไทรที่ไหวเบาๆ ลุงศิลป์หลับตาลงเล็กน้อย ปล่อยใจให้สงบ โดยไม่รู้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในขณะที่ลุงศิลป์นั่งเงียบๆอยู่ใต้ต้นไทร เสียงน้ำค่อยๆดังขึ้นเป็นจังหวะ จ๋อม จ๋อม ราวกับมีบางสิ่งเคลื่อนไหวใต้น้ำ สายเบ็ดไม้ไผ่เริ่มขยับ ลุงศิลป์ลืมตาขึ้นอย่างรวดเร็ว มือเกร็งจับเบ็ดไว้แน่น เฮ้ย หนักผิดปกติ เขาพึมพำขณะออกแรงดึงเบ็ดขึ้นจากคลอง ทันใดนั้น สิ่งที่ติดมากับเบ็ดไม่ใช่ปลาธรรมดา แต่เป็นปลาสีทองเหลืองอร่ามไปทั้งตัว เกล็ดเปล่งประกายราวกับทองคำขัดเงา หางยาวพริ้วไหวดุจริบบิ้นทอง ดวงตากลมโตมีประกายแวววาวอย่างน่าประหลาด ลุงศิลป์ถึงกับผงะไปชั่วครู่ ปลาทองตนนั้นขยับปากอย่างช้าๆ ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก ท่านผู้มีเมตตา ข้าไม่ใช่ปลาธรรมดา ข้าเป็นปลาวิเศษแห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ หากท่านปล่อยข้ากลับคืนสู่ธรรมชาติ ข้าจะให้พรท่านหนึ่งข้อ ชายชราจ้องปลาด้วยความฉงนใจและไม่อยากเชื่อหูตาตัวเอง แต่จิตใจที่เคยพึ่งพาธรรมชาติอย่างอ่อนโยนทำให้เขาไม่ลังเลเลย ลุงศิลป์ยิ้มอ่อนแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงเบาๆว่า ข้าไม่อยากร่ำรวย ไม่ต้องการอำนาจ ข้าแค่อยากมีชีวิตที่พออยู่พอกิน ไม่ลำบากยามแก่ตัวเพียงเท่านั้น ปลาวิเศษนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แล้วหางสีทองก็สะบัดสร้างวงน้ำระยิบระยับ ก่อนจะหายลงสู่สายน้ำ พร้อมเสียงสะท้อนกังวานในอากาศว่า คำขอของเจ้าจะเป็นจริง หลังจากปลาวิเศษหายลงสู่สายน้ำ ลุงศิลป์ยังคงนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไทรใจเต้นแรงเล็กน้อยเพราะเหตุการณ์ประหลาดเกินจะคาดคิด เขาคิดเพียงว่า อาจจะเป็นเพียงความฝันของคนแก่นั่นแหละนะ ก่อนจะเก็บเบ็ดแล้วเดินกลับบ้านทางเดิมอย่างเงียบๆ เมื่อเดินมาถึงกระท่อมหลังเล็ก ริมทุ่งข้าวสีเขียวอ่อนที่กำลังพลิ้วไหวรับลม ลุงศิลป์รู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เขาหยุดยืนอยู่หน้าประตู มองดูรอบบ้านอย่างสงสัย กลิ่นหอมของข้าวสวยใหม่ลอยมาตามลม เมื่อเปิดประตูเข้าไปในครัวเขาพบว่ามีหม้อข้าวร้อนๆและกับข้าวเรียบง่ายแต่อบอุ่น วางเรียงอยู่บนเสื่อพับอย่างเรียบร้อย มีทั้งปลาย่าง แกงจืด และผลไม้จากสวนในหมู่บ้าน ลุงศิลป์กระพริบตาแล้วหัวเราะเบาๆอย่างอ่อนโยน หรือว่านี่จะเป็น พรจากปลาวิเศษจริงๆ วันต่อมาเมื่อเขาตื่นขึ้น เขาพบว่ามีห่อข้าวสารวางไว้หน้าบ้าน พร้อมกับตะกร้าผักและไข่ไก่สดๆ มีเงินเหรียญพอกับค่าของใช้จำเป็นเล็กน้อยวางอยู่ข้างลังไม้เก่าๆ เมื่อเปิดออกกลับพบเงินทองพอดิบพอดีไม่มากเกิน ไม่น้อยเกิน ทุกๆวันสิ่งของเหล่านี้ก็ปรากฏขึ้นอย่างลึกลับเสมอ ลุงศิลป์ไม่เคยเรียกร้องขออะไรอีก เขาใช้เพียงเท่าที่จำเป็น และยังนำข้าวปลาอาหารส่วนหนึ่งไปแบ่งให้เด็กๆและชาวบ้านที่ลำบากกว่า คนในหมู่บ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของลุงศิลป์แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังคืออะไร เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่มากล้นด้วยความสุขใจที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตา ไม่นานหลังจากชีวิตของลุงศิลป์เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเรียบง่ายแต่ชัดเจน เสื้อผ้าดูสะอาดเรียบร้อยขึ้น อาหารมื้อเย็นมีครบทุกวันและรอยยิ้มของเขาก็กว้างขึ้น ชาวบ้านบางคนเริ่มพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความสงสัย ลุงศิลป์อยู่คนเดียวไม่มีลูกหลาน แล้วจู่ๆทำไมถึงมีกับข้าวทุกมื้อ ข้าวสารก็เหมือนเพิ่งตำใหม่ทุกเช้ามันแปลกๆอยู่นะ เสียงลือค่อยๆแผ่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน จนในที่สุดก็ไปถึงหูของขุนเพชร ชายมั่งมีผู้มีอำนาจในตำบล เขาเป็นคนเจ้าระเบียบมีเงินทองมากมาย แต่ยังไม่รู้จักคำว่าพอใจ เขาหัวเราะเยาะข่าวลือในทีแรก แต่เมื่อได้ฟังจากปากของผู้เฒ่าหลายคนว่า ลุงศิลป์อาจจะได้พรจากปลาวิเศษ เขาก็เริ่มสนใจจริงจัง แค่ปลาให้พรได้ ถ้าเป็นข้าแล้วก็ข้าจะขอทองคำทั้งแม่น้ำเลย วันรุ่งขึ้นขุนเพชรจัดแจงเสื้อผ้าใหม่เอี่ยม สวมผ้าขาวม้าไหม และเสื้อผ้าราคาแพงเดินอาดอาดไปยังคลองใต้ต้นไทรใหญ่ พร้อมเบ็ดไม้ไผ่ที่คนใช้ตัดให้ใหม่ เขาไม่เคยตกปลามาก่อนในชีวิต แต่ก็โยนเบ็ดลงไปอย่างทะลึ่งทะเล้น ยืนรอเพียงไม่นานเบ็ดก็ขยับ เมื่อขุนเพชรโยนเบ็ดลงไปในน้ำใต้ต้นไทรเขานั่งลงบนเก้าอี้พับทองเหลืองที่คนใช้หอบมาวางไว้ริมคลองเงียบสงบแต่ในใจของขุนเพชรกำลังเดือดพล่านด้วยความโลภ
หากปลาวิเศษมีจริงมันต้องให้มากกว่าที่มันให้ลุงสินแน่ ข้าไม่ใช่แค่จะอยู่พอกินข้าจะครองทั้งเมือง
ทันใดนั้นสายเบ็ดก็สะบัดแรงจนแทบจะหลุดมือขุนเพชรรีบยื้อไว้สิ่งที่ขึ้นมาจากน้ำคือปลาสีทองอร่ามเช่นเดียวกับที่ลุงสินเคยเห็น แต่แสงรอบตัวของมันแรงกว่ามันวาวระยิบระยับราวกับหลอมออกมาจากทองแท้ ปลาวิเศษมองชายตรงหน้าด้วยสายตานิ่งสงบแล้วพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มลึก ท่านผู้มีใจแน่วแน่ ข้าคือปลาวิเศษท่านมีสิทธิ์ขอพรหนึ่งข้อ หากข้ากลับคืนสู่สายน้ำท่านจะได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่จงรู้ไว้ทุกพรย่อมมีผลตอบแทน ขุนเพชรหัวเราะลั่นยิ้มอย่างเย้ยหยัน
ข้าขอเป็นเจ้าเมืองมีทองคำไม่สิ้นสุดมีอำนาจเหนือผู้ใด
ปลาวิเศษพยักหน้าเบาๆเช่นนั้นจงรับผลของคำขอ แล้วมันก็หายวับไปในเกลียวคลื่นทันใดนั้นท้องฟ้าก็หม่นลงลมพัดแรงขึ้นราวกับธรรมชาติกำลังเปลี่ยนแปลง รุ่งเช้า ขุนเพชรลืมตาขึ้นในวังหลังใหญ่โตหรูหราเต็มไปด้วยทองคำอัญมณีและผ้าไหมวางเรียงราย ทว่าในวังนั้นไม่มีผู้คนเลยไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีข้าทาสไม่มีญาติไม่มีแม้กระทั่งเสียงนกร้อง เขาเรียกหาคนรับใช้ไม่มีใครตอบเขาเดินไปยังห้องครัวไม่มีอาหารปรุงเขานั่งกลางห้องบรรจงแต่งทอง พลันรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านไปถึงกระดูก
ทองมากมายแต่ไม่มีใครแบ่งปัน ไม่มีใครให้ข้าคุยด้วยเลย นี่หรือคือสิ่งที่ข้าขอ
สิ่งที่ขุนเพชรได้รับอาจจะมากเกินกว่าที่เขาเข้าใจและนั่นคือบทเรียนของคนโลภ ที่ไม่ฟังคำเตือนของปลาวิเศษ หลายเดือนผ่านไป ลุงศิลป์ยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบเรียบง่ายในกระท่อมริมน้ำแม้จะมีสิ่งของจำเป็นหลั่งไหลมาอย่างลึกลับทุกวันแต่เขาไม่เคยลืมแบ่งปันอาหารให้เด็กๆและผู้ยากไร้ในหมู่บ้านเลยแม้แต่วันเดียว เขายังคงเดินเท้าเปล่าในตอนเช้ายังคงนั่งตกปลาข้างต้นไทรแม้จะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตกปลาอีกแล้ว แต่เขาทำเพราะใจรัก และเพื่อคงวิถีที่เขาเคยมี ตรงกันข้าม ขุนเพชรซึ่งเคยร่ำรวยกลับกลายเป็นชายไร้รอยยิ้ม ในวังทองคำที่ไร้ผู้คน เขาใช้ชีวิตเงียบงัน เสียงสะท้อนของตนเองคือสิ่งเดียวที่เขาได้ยินทุกวันแม้จะมีทองคำมากมายอยู่ตรงหน้าแต่กลับไม่มีใครให้แบ่งไม่มีแม้กระทั่งน้ำใจให้แลกเปลี่ยน จนวันหนึ่งขุนเพชรล้มป่วยเพราะเศร้าโศกไม่มีคนเฝ้าไม่มีใครใส่ใจ เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินในห้องโถงทอง คือเสียงลมพัดผ่าน พร้อมเสียงคล้ายปลาว่ายในน้ำ ความโลภนำเจ้าไปไกลเกินหัวใจจะรับไว้ได้ ที่ริมคลอง ลุงศิลป์นั่งอยู่ใต้ต้นไทรยามเย็น เด็กๆวิ่งเล่นรอบตัวเขา แสงแดดสีทองอ่อนส่องผ่านใบไม้ที่ไหวตามลม ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความพอเพียง เสียงกระซิบของสายน้ำแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ความสุขแท้อยู่ที่ใจไม่ใช่ทรัพย์ ผู้รู้จักพอคือผู้มั่งมีโดยแท้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่มีและแบ่งปันเมื่อมีโอกาส เพราะความสุขที่แท้ไม่ได้วัดด้วยข้าวของ แต่วัดด้วยใจที่อิ่มเอม